ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา
ทศมินทิราชอาศิรวาทคำกลอน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
องค์สมเด็จทศมินทิราชเจ้า พระปกเกล้าคุ้มแผ่นดินถิ่นสยาม ทรงดับทุกข์ทวยราษฎร์ทั่วเขตคาม ถิ่นไทยงามเกริกฤทธิ์ พระบารมี เฉลิมฉัตรจักรินพระปิ่นเกล้า เฉลิมเผ่าภูวดล พ้นผ่องศรี เฉลิมรัฐราษฎรพรมากมี เฉลิมองค์ทิพวดี ด้วยบุญญา ทรงกอบกิจนูนพูนสวัสดิ์ ดำริชักขจัดภัย ไร้หิงสาง ทรงส่งเสริมศิลปกรรม น้ นำพา อิทยาสรรพศาสตร์ประแผ่นดิน ถนอมนำรัตนไทยให้วิวัฒน์ ถ้าปฏิบัติทศธรรมตามโกสินทร์ ถ้าสืบสานต่อยอดพระนวมินทร์ ถ้าธรรมรงบุรินทร์มิ่งขวัญไทย 72 พรรษาธรารักษ์ มหาจักรีราชนิรัติไสย เชิญองค์เอกเทวันประสิทธิ์ชัย ขอเถิดไทยจอมราชัน นิรันดร์เทิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณาจารย์ บุคลากร และนักเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน อาจารย์ประภากร วงศ์ใหญ่ ผู้ประพันธ์
ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย